สวัสดีครับและวันนี้นะครับเราก็จะมา test ระหว่างเลนส์ 35 f2 กับเลนส์ 85 1.8 นะครับว่าเลนส์2ตัวนี้มันจะมีความแตกต่างกันยังไงเพราะว่าพี่เรานะครับคนนี้ สอบถามว่า2เลนส์นี้มันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ bokeh มันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะให้พี่เราเนี่ยเป็นแบบ
อ๋อเป็นแบบด้วยโอเค
<laughs> โอเคไป
เนื่องจากว่าเราไม่มีแบบใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่า
ใช่ฮะกล้องที่เราใช้นะครับก็จะเป็น R6 Mark 1 ติดกับเลนส์ 35 นะไอ้นี่จะ test เลนส์ 35 ก่อน เดี๋ยวรูปเราจะขึ้นให้ โอเคเอาเป็นนอนก่อนแล้วกัน โอเค LS 3 2 3 2 มองขึ้นไปข้างบนนิดนึงโอเคเอียงตัวนิดนึง น่าเอียงเกินไป โอเค3 2โอเคครับต่อไปเราก็มาต่อกันที่เลนส์ 85 f 1.8 นะฮะ บอกเลยว่าเลนส์นี้คือเลนส์ตัวเก่งมาก แป๊บนึงนะ อันนี้ขอเต็มตัวนะ ต้องถอยไกลหน่อย โอเคครับมา3 2 3 2ไปโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นกับแสงสักนิดนึง เพราะเลนส์ 85 ขึ้นชื่อว่าเลนส์ตัวเก่งเรานะฮะ โอเคนะครับมา3 2สวยงามครับและเดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับว่ารูปจะเป็นไงบ้างไปดูกันเลยครับ